อ้าวตามกูอีกแล้ว ตามกันอีกแล้วน่าเบื่อจังเลย พาลงน้ำแม่งดีไหมเนี่ย <laughs> ไอ้พวกขี้เกียจโดดเองเอ้ย เราพาลงน้ำกันให้หมดเลย แกล้งว่าไปเกาะ แกล้งว่าไปเกาะแต่กูจะลงน้ำกูจะพาพวกมึงลงน้ำกันให้หมด <laughs> แล้วมาดูที่ว่ามันจะบ่นอะไรเราไหม <laughs> แค่คิดก็ฟินแล้ว มีคนยกเลิกหนึ่งคนมีคนยกเลิกหนึ่งคน ยกเลิกไปไหนวะ เข้าเมืองเหรอ ตั้งแต่เข้าเมือง เนี่ยมาเรือเข้าเมืองเว้ย เหลือสองคนเหลือสองคนไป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  ไปลงน้ำกันดีกว่าลงน้ำกันดีกว่า มันเลิกตามกูแล้ว <laughs> ไปไงล่ะเป็นไงล่ะผลของการมันไม่ยอมกระโดดเองต้องเจออย่างนี้เลยพวกขี้เกียจโดดเอง นี่แล้วก็เลื่อยเปื่อยได้แล้ว <laughs> ไอ้เบอร์สาม ไอ้เบอร์สามทำอะไรวะ อ๋อเบอร์สามอยู่เกาะจิ๋ว หลังจากมาปล่อยพวกมันไว้ที่เกาะล้างนี่แล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือมันต้องฟาร์มครับเราไปหาเรือ ขับเรือนี้ออกจากเกาะกันดีกว่า <laughs> โอเคตรงนี้มีเรือเอาเรือไปเลย เอาเรือไปเลยเรือไปเลย เอาเรือไปเลย เราไม่หิวคิวเราไม่หิวคิว ไปไป <laughs> มีเรือว่ะทำไงดีวะ ระเบิดทิ้งดิครับ เอาเรือขึ้นบกเรือขึ้นบก จบทีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ ไปแล้วก็เอาเรือนี้ไปต่อ <laughs> ไม่ต้องมีเรือขับหรอกพวกมึง ติดอยู่ที่เกาะนี้ตลอดไป โหยมันเหี้ยจริงๆ <laughs> เรือไหน <laughs> ไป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  มันยังอยู่ไกลอยู่ไกล เอาเรือไปอีกเกาะหนึ่งกันดีกว่า เอา ขึ้นดิ อ้าวแล้วกดขึ้นเรือไม่ขึ้นอ่ะ เอาขึ้นไม่ได้เหรอ ฮัลโหลเกม ขึ้นเรือดิ เอ้า ไม่ขึ้นเรืออะไรอ่ะคืออะไร ตอนขึ้นเรือไม่ได้ชิบหายเลยนะ ชิบหายนะขึ้นเรือไม่ได้ชิบหายแล้วนะ อะไรขึ้นเรือไม่ได้ ฟิบ เอ้า อะไร เฮ้ยทำไมขึ้นเรือไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ ยิงได้ไหม What What ผีหลอก <laughs> ครับ <laughs> อ้าว ก็มีเนี่ยอะไร เรือผีสิงเลยครับ อะไรอ่ะยิงใหม่ <laughs> เรือหาย <laughs> อ๋อยิงแล้วเรือจมน้ำเหรอ <laughs> อะไรของมึงวะ ฮัลโหลเกม ระเบิดแม่งไหมอีก แล้วเกาะนี้มีเรือไหม เรือน่าจะอยู่แถวนี้โอเค วงบีบแล้วด้วย จิบผายแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้เบอร์หนึ่งไอ้เบอร์หนึ่งไอ้เบอร์หนึ่งยังง่วนอยู่กับเรืออยู่ <laughs> เฮ้ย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 เรือเจอแล้วเจตสกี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 กีกี เฮ้ยเบอร์สี่มันเอาเรือ เบอร์สี่มันเอาเรือ โอ้ไม่เบอร์สี่มันเอาเรือไปแล้ว มันเอาเรือไปแล้ว เอามันมาทางนี้ว่ะเฮ้ยมันมารับว่ะ โอเคมันมารับกูเฉยรับกูเปล่า ขึ้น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 เอ้ยดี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  <laughs> ไปเพื่อนไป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  <laughs> ดีว่ะ เขาท่าเขาท่า นี่ มึงจะมาอะไรกับเรือผีสิงนี่อีกไปไม่เอากลัวแล้วเรือเนี่ย ไปอ้าว อ้าว ไปนะ ไปนะ ไปนะลาก่อน <laughs> ทิ้งแม่ง <laughs> มันยังไม่มีใครเปิดไมค์ด่ากันเลยเว้ยอะไรวะไม่ทำกันขนาดนี้นะ ด่ากูหน่อยสิ ว่ายน้ำกันมานะเพื่อนว่ายน้ำไม่เยอะจะได้ร่างกายได้แข็งแรง ก็เหี้ยบอกเลย ก็เหี้ย อ้าวออกไม่ได้ โหแต่เราไม่มียาเลย รถเลยก็ไม่มี เอ้ยมีคนมารับมีคนมารับมีคนมารับ เมื่อตามมารับแล้วรับใครรับเราเปล่า ไม่เว้ยมันไป อ้าวจอดอย่างนี้ก็สวยดิ จอดอย่างนี้ก็สวยดิครับ <laughs> รู้จักไหมครับ GTA V ออนไลน์ <laughs> ไปแล้วโว้ย <laughs> รู้จักไหม GTA V ออนไลน์ <laughs> ไปแล้วโว้ย <laughs> ไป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  ไปยาวๆครับไปยาวๆ ไปเราไม่เข้าในวงเลยเฮ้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 ย เอาเวรแล้ว <laughs> จะไปถึงวงไหมวะเนี่ยโอ้ยไกลแท้แวะหายานแถวนี้ก่อนดีกว่าไหม ยา เสื้อเกราะไม่เอายา เจอ ใช้เลยใช้เลยใช้เลย โอเคโอเคเทียหน่อยเทียหน่อยเทียหน่อย โอเคโอเค เอาใช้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  เพิ่มไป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 โอ้ยชีวิตกูเอ้ย โอเคโอเค โอเคไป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 เหลือไว้เหลืออันนึงสำรองไว้สำรองไว้ ไปครับไปครับไปครับ มีสักอันไหมอีกสักอันไหม ไอ้เหี้ยแล้วใครมา เฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่าไอ้เหี้ยเอ้ย อย่า ไม่มียา มันไม่มียาไอ้บ้าเอ้ย มันก็ไม่มียาเหมือนกัน แม่งเอ้ยยา ไม่มี แต่ถ้าวิ่งน่าจะทันไหม น่าจะทันอยู่เนาะ แต่มันต้องมีสักอันสิวะ เออช่างแม่งไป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  โอ้ยยา ผ้าพันแผล ผ้าพันแผลสักอันไม่มีเลย ใครทิ้งอะไรไว้ระเบิด น้ำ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  น้ำน้ำน้ำรถชะลอไว้ก่อน ยาโอ้ไม่ ชะลอถึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวว้า <laughs> จบแล้ว